สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม herex simulator indonesia นะครับผมบอกเลยเกมนี้ใครรักรถแต่งชอบรถแต่งบอกเลยเกมนี้ตอบโจทย์เลยครับผมในคลิปนี้ครับทุกคนนะเราจะไม่ได้มาเล่นโซนิกแต่อย่างใดนะครับแต่เราจะมาเล่นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะซึ่งเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าผมเคยเล่นไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแบบเป็นทรงเดิมๆนะครับผมนะส่วนคลิปนี้นะผมจะมาเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทรงแดกนะครับผมและทุกคนดูเหรียญของผม สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บอกเลยแต่งแบบงบไม่จำกัดนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปหารถกันก่อนเลยนะซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยู่ตรงไหนก็อ๋อนี่ไงเจอเลยไม่ต้องหาวะไม่ต้องหาล่วงมากนะเจอเลยนะครับผมนี่กดไปเลย เก้าพัน นั่นเองนะครับผมนะคลิปนี้ผมจะแต่งสีด้วยนะครับอ่ะผมบอกก่อนเลยคลิปนี้ผมจะแต่งสีด้วยเข้าไปที่ modify ก่อนเลยนะดูรถนะของเรานะมันจะเป็นรถแบบอ่าเวฟที่จัดทรงนะเหมือนทรงแบบแบบหมอบแบบทรงแบบสนามอะนะครับผมนะจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะอ่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันครับขั้นแรกเลยไปที่สีอุ้ยทุกคนเฮ้ยมันถอดชุดสีได้ด้วยนะถอดชุดสีได้ด้วยนะแต่เราไม่ถอดหรอกนะเราไม่ถอดหรอกนะเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับนี่ดูเครื่องเดนะโอ้โหน่าเสียดายจังเลยเป็นเครื่องคาบูนะไม่ได้เครื่องหัวฉีดนะครับผมเราเอาสีอะไรดีครับทุกคนนะเอาสีอะไรสีแดงไหมนะเอาสีแดงเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเอาสีแดงนะเรียบร้อยแล้วครับผมนะสีแดงติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครที่แต่งสีรถแล้วไม่ติดนะกลับไปย้อนดูคลิปผมได้นะผมสอนวิธีแก้ปัญหาไปแล้วนะสอนวิธีการแต่งสีรถให้สีติดไม่ให้สีเด้งไปแล้วนะไปย้อนดูได้เลยนะครับผมมาต่อมาครับทุกคนนะก็คือจะเป็นการแต่งอ่ะสติกเกอร์ติดไม่ได้นะเราก็ไปข้ามไปล้อกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมนะโอ้โหตัวรถแดงล้อก็ต้องแดงครับผมตัวรถแดงล้อก็ต้องแดงนะมาส่วนเครื่องนี่นะนะผมจัดแต่เป็นสีแดงๆเลยอะไรสีแดงจัดหมดนะครับอะไรสีแดงจัดหมดนะเฮ้ยหัวเทียนอันไหนวะอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่านะอันไหนสีแดงจัดหมดนะครับกล่อง อี ซี ยู ก็สีส้มก็ได้อยู่นะสีส้มก็ได้อยู่นะน้ำมันก็เป็นประมาณนี้ไล่มงไล่เม็ดจัดไปนะครับผมนะแต่อย่าลืมนะอันนี้มันเป็นรถเกียร์นะก็คือเกมเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะแบบตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับผมอ่ะนะครับผมคาบูก็จะใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะบอกเลยแรงๆวิ่งวิ่งนะครับแรงๆวิ่งวิ่งเลยนะต่อมานะครับเราก็จะไปแต่งอ่าในเรื่องของชุดโช้คกันนะครับชุดโช้คนะก็ใส่เพิ่มนะอะไรก็ได้นะครับใส่เพิ่มนะครับอ่ะจานบงจานเบรกก็ใส่เข้าไปนะอ่ะผมอยากวิ่งแล้วทุกคนผมอยากวิ่งแล้วเดี๋ยวข้ามไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันก็นะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับดูดิโอ้โหแดงเดือดนะครับแดงเดือดนะอันนี้บอกเลยอย่างเท่นะงบสามหมื่นหมดเกลี้ยงนะครับงบสามหมื่นหมดเกลี้ยงนะเดี๋ยวไปวิ่งกันเลยดีกว่านะครับผมนะเอาเป็นหมดอ่ะเข้าไปดูตัวรถนะ free ride นะบอกเลยว่า free ride นะเล่นสนุกก็คือ map มันจะกว้างนะเราจะได้ดู ส่องลงส่องรถดูด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะโหมด free ride อ่านี่โอ้เป็นไงอุ้ยโคตรเท่นะครับโคตรเท่ทรง drag นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าทรง drag นะเป็นไงตั้งขาคู่แบบนี้ด้วยนะครับผมโอ้ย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  <laughs> บักบักบักนะครับทุกคนนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นี่เปิดเบาะโชว์เปิดเบาะโชว์นะครับผมนี่เป็นไงเฟี้ยวไหมบอกเลยอย่างเฟี้ยวอ่ะนะครับผมอย่างเฟี้ยวอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บซูมไปดูอะไรตรงอะไรแต่งนะครับโอ้อย่างเท่อะนะครับผมนะใครอยากทำตามใครอยากแต่งนะทำได้เลยนะครับทำได้เลยนะเดี๋ยวเราไปขับกันดีกว่าอ่ะขับได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปุ่มขึ้นรถหายปุ่มขึ้นรถหายเดิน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 นี่อ่ะมาแล้วปึ๊บปึ๊บเฮ้ยคือเบาะเราไม่ได้ไม่ได้พับไงทุกคนเอ้ยเออเราไม่ได้พับลงนะมันก็ขับแบบนี้เลยนะขับแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะเปลี่ยนมุมวบวบโอ้โหโอ้โหโอ้ทุกคนโคตรแรงนะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนะครับเป็นไงโหแรงเอาเรื่องนะผมว่าก็น่าจะวิ่งเต็มแม็กแหละสามร้อยหกสิบนะครับผมนะก็ถือว่าจบอยู่นะถือว่าจบอยู่นะครับกับเวฟร้อยยี่สิบห้างบสามหมื่นนะครับนี่เป็นไงจัดสภาพอย่างเท่นะจัดสภาพอย่างเท่นะครับผมโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยนะบอกเลยทุกคนเกมนี้นะ รถเล่นเยอะเล่นสนุกนะครับใครอยากเอาไปเล่นเอาไปแต่งรถอะไรนะ ก็ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะแต่งไว้น่าจะเยอะมากๆน่าจะเกือบทุกคันในเกมนี้แล้วนะครับผมนะส่วนคลิปนี้นะครับขอลานะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับนี่เวฟร้อยยี่สิบห้านี่พอได้แรงนะพอได้แรงนะเรายกดาวได้ด้วยนะเห็นไหมยกล้อแบบนี้ได้ด้วยนะครับผม